สวัสดีครับท่านผู้ชม จากกรณีที่มีข่าวกลุ่มทหารแวกเนอร์ทำการก่อกบฏด้วยการเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่มอสโกประเทศรัสเซีย แม้ว่าภายหลังจะมีการนำเสนอข่าวว่าเหตุการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว โดยกลุ่มแวกเนอร์เตรียมเดินทางไปปักหลักในเบลารุสแทน คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มทหารกลุ่มนี้กันนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แวกเนอร์คือกองกำลังทหารรับจ้างรัสเซีย ภายใต้การนำของเยฟเกนี prigozhin อดีตคนใกล้ชิดของวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย ด้วยชื่อเสียงในความโหดร้ายทารุณ ใช้ความรุนแรงในการทรมาน กองทหารรับจ้างแวกเนอร์ถูกส่งเข้ามาช่วยกองทัพรัสเซีย เข้าทำสงครามในยูเครน เป็นกองทหารเดนตาย เข้าทำการรบในแนวหน้าที่มีความอันตรายและการสู้รบที่ดุเดือดที่สุด แวกเนอร์มีกำลังทหารประมาณ 50,000 นาย ในจำนวนนี้มีทหารรับจ้างเพียงแค่ 10,000 นายเท่านั้น ที่เหลือราว 40,000 นาย คือนักโทษที่ถูกเกณฑ์มาช่วยทำการรบจากเรือนจำทั่วรัสเซีย โดยมีการทำข้อตกลงระหว่างกันไว้ว่า นักโทษที่ถูกเกณฑ์มาทำการรบจนครบระยะเวลา 6 เดือน ก็จะได้รับอิสรภาพจากการเป็นนักโทษ แต่สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนดำเนินมาแล้วปีกว่า กองทหารแวกเนอร์ทำผลงานได้ดีที่สุดในบรรดากองทหารรัสเซียที่เข้าทำการรบทั้งหมด แต่ก็ทำให้กำลังพลของทหารแวกเนอร์สูญเสียไปแล้วกว่าหมื่นนายเลยทีเดียว เอาเข้าจริงๆแล้วจะมีนักโทษคนใดที่เข้าร่วมกองทหารแวกเนอร์รอดชีวิตจนได้อิสรภาพกี่คน ยังคงต้องรอคำตอบกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ